วันนี้ที่ตัวผมเองได้นำเข้าครม.นะครับ ก็เป็นการผ่อนผันให้กับแรงงาน ประเทศเพื่อนบ้านทั้ง3ประเทศนะฮะ ก็คือเมียนมา กัมพูชา แล้วก็ลาวนะครับ จากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีประเทศกัมพูชาท่านฮุนมาเน็ตได้มาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับก็มีการ หารือกันในเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่1เมษายนเป็นต้นไปก็จะมีเพื่อนๆที่มาทำงานในประเทศไทยโดยชาวกัมพูชาเนี่ยอยากจะ เดินทางกลับไปประเทศกัมพูชาเพื่อไป ร่วมเทศกาลสงกรานต์หรืออาจจะเป็นปีใหม่ของกัมพูชานะครับ ตัวผมเองก็ได้ประชุมหารือกัน ทางกระทรวงแรงงานเราไม่ได้ขัดข้อง ทางประเทศลาวและประเทศเมียนมาเมื่อทราบข่าวว่าจะมีการหารือในเรื่องนี้ก็ให้กระทรวงการต่างประเทศอีก2ประเทศแล้วก็ทำมาเรื่องมาที่กระทรวงแรงงาน วันนี้ตัวผมเองก็ได้นำเข้าครม.ในการขออนุมัติครม.นะครับถ้าหากมีแรงงานชาวเมียนมา ลาวและกัมพูชา มีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับในวันที่1เมษายนเป็นต้นไปนะฮะกลับมา ต้องไม่เกินวันที่15พฤษภาคมตรงนี้ไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นก็สามารถจ๊อบพาสปอร์ตกลับไปบ้านแล้วก็สามารถจ๊อบพาสปอร์ตเข้ามาทำงานในประเทศไทยต่อได้เลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครม.อนุมัติออกมาครับ ทั้งผู้ใช้แรงงาน ชาวต่างด้าวและก็ผู้ใช้แรงงานชาวไทยพวกเราก็คงจะ เดินทางกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวเพื่อฉลองวันปีใหม่ไทยยินดีกับเพื่อนๆผู้ใช้แรงงานนะครับและที่สำคัญที่สุดก็ขอให้พวกท่านเนี่ยเดินทางไปและเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย นะครับทุกๆท่าน